รวย เดี๋ยวคุณพ่อเป็นเจ้าภาพเลยคุณพ่อต้องอุ้มผ้าไตรเลยนะอุ้มผ้าเอกเลย คุณพ่อเป็นเจ้าภาพ แล้วก็คุณแม่ คู่ขวัญคู่บารมี อุ้มหมดเลยนะ อุ้มไปเลยอุ้มด้วยป่ะ มีพัดลมด้วยมีเสือด้วยอุ้มไหวไหมเอ่ย เดี๋ยวแผนกเครื่องเสียงเตรียมจัดพินลำซิ่งมันๆเด้อ ถ้าคุณโยมแม่ได้เต้นได้ยักย้ายใส่สะโพกแล้วหลังจากนี้ไปจะไม่มีคำว่าปวดเอว สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวไม่เคล็ดไม่ขัดยอก ได้โยกย้ายใส่สะโพกพินลำซิ่งงานกฐิน เดี๋ยวจะแห่จากตรงสระน้ำมาเลย ส่วนลูกๆใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวหลังจากแห่กฐินเสร็จ ก็จะเป็นพิธี บายสีสู่ขวัญ บายสีสู่ขวัญเสร็จก็จะเป็นพิธีทอด
สาธุสาธุบุญจ้าสาธุบุญ ทอดกฐินแห่กฐินวัดเพชรจังวาอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์จ้า
กันนะงดงาม เพราะวันนี้เป็นวันดีวันดีตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อดี จากวัดรางสังขะก็เดินทางมาถึงแล้ว นะครับที่จะเชิญลงนะพระคุณเจ้านั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากที่แห่กฐินเสร็จเข้าสู่พิธี เราก็จะได้ลงนะหน้าทองกับพระคุณเจ้าอาจารย์ พระคุณเจ้าอาจารย์รัตนชัย
สาธุบุญจ้าสาธุบุญกฐินเนาะจ้า สาธุจ้าสาธุ
เดินให้ได้สามรอบเดินให้ได้สามรอบ
สาธุบุญน้ำกันเด้อจ้ะสาธุบุญด้วยกันเนาะจ้ะบุญทอดกฐินวัดเพชรจังวาอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนาะจ้ะรวยบุญจ้ะวันนี้รวยบุญด้วยกันเนาะจ้ะ
ไม่ต้องเดินเร็วไม่ต้องเดินเร็วค่อยๆไปค่อยๆไป
บุญกุศลบ่มีผู้ใดสร้างให้เฮาได้เนาะจ้ะนอกจากว่าเราจะสร้างเองเนาะจ้ะท่านผู้ชม
ค่อยๆไปค่อยๆไป เคลื่อนไปช้าๆไม่ต้องเดิน
สาธุบุญสาธุบุญจ้า
ไม่ต้องเดินเร็วไม่ต้องเดินเร็วค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปไปช้าๆ ไปช้าๆไปช้าๆไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วสามรอบสามรอบ นำคนเจ๊เสื้อแดง นางงามยุค80เจ๊เสื้อแดงของเรา ไปช้าๆไม่ต้องรีบ รอบที่หนึ่งกำลังจะผ่านไป เหลืออีกสองรอบเหลืออีกสองรอบ รอบที่หนึ่ง นำทีมโดยคุณนาย คุณนายเมียท่านผู้ใหญ่บ้าน ต่อไปเข้าสู่รอบที่สอง เอารำเลยรำเลย อาจจะได้มีความสุข มาทำบุญทั้งทีต้องมีความสุข ส่วนความทุกข์โยนไปก่อนโยนออกไปก่อน สุดยอดสุดยอด ถ่ายรูปด้วยช่างภาพถ่ายรูปด้วย รอบที่สองผ่านพ้นไป ต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายต่อไปจะเป็นรอบที่สาม
สาธุบุญจ้าสาธุบุญบุญทอดกฐินเด้อจ้า
เอาใครไม่รำปรับ500ใครไม่รำปรับ500
ไอ้ท่านใดที่เดินมือเปล่านะ ถ้าไม่ลำ เดี๋ยว
จ้าสาธุบุญกฐินจ้าสาธุ
ออกไป
678จ้าเลขบวงสรวงบุญกฐินเนาะจ้า678จ้า678เด้อจ้าเลขบวงสรวงบุญกฐิน
เลย โมนาสาธุสาธุสาธุเอาตอนลงสามจบก่อนเลยตั้งเลย
สาธุจ้าลูกสาธุจ้า
ต่อไปถึงคิวเวียน
เดี๋ยวเข้าไปดูภาพตัวเองได้นะคะ
สาธุ
สาธุ สาธุสาธุจ้า
อ้าวเชิญองค์กฐินเข้าสู่ศาลาเลยครับ
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา ไม้กวาดเอามาด้วยไหม ปิดเตาปิดเตา ปิดเตาปิดเตาปิดเตาด้วยโยม ปิดเตา ยืนก่อนยืนก่อนปิดเตาโยมยืนก่อนยืนก่อน โยมปิดเตาด้วย โยมปิดซาวด้วยอยู่ไหนเนี่ย ปิดซาวปิดดนตรีด้วยปิดดนตรีด้วย ปิดดนตรีถ่ายรูปเดี๋ยวอาจารย์จะถาม อาจารย์มาลบจัดด้วย จัด เอาพี่มืดดีกว่าอาจารย์มาลบขึ้นหมดเลย ผ้าไตรพี่มืดจัดด้วยจัดด้วย หามเงินหามทอง